ไปกินข้าวกันเถอะไปได้เวลาแล้ว
มึงกินเปล่า
ฮะ
มึงกินเปล่า
กิน
กินก็กิน
กินก็กินเออแล้วถ้าฉันไม่กินนะ
ฮะ
ถ้าฉันไม่กินนะ
มึงไม่กินกูก็ไม่กินบ้าง
อ้าวไม่กันน้องงงเงเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าทำงั้นที่
ไม่กินเลยได้หรือคนเดียวอ่ะ
เออ
เรามีเพื่อนกันเลย
เออมีเพื่อนกันที่เออเออเออปาปาปางั้นนะ
อืม
ขอเปล่า
โอ้ยกินไม่หมด
ฮะ ขอเปล่า
ไม่หมด
ขอ ไม่หมดเหรอ
เออ
<laughs> ของฉันเออ ใช่เนี่ย อืม เละๆผักเละๆหมูเละๆทุกคนอืม อืม ต้มจับฉ่ายน้ำพริกกะปิไข่เค็ม ผักยอดมะรุมยอดเงาะยอดมะละ
อืม
อืมอร่อยไหมยาย
อืม
อร่อยไหม จะรูดยอดยอดมะรุมอ่อนๆให้กินบ้างเนี่ยใบใบมันพอกินได้ เป็นยา
เอามาแม่กู
อืมแค่นั้นแหละกินมั่งที่ก็อยากให้กินมั่งด้วย อืม อืมค่ะกินข้าวกันค่ะเดี๋ยวฉันก็จะกิน อืม
ใครเขากินข้าวเห็นกินข้าวแบบนี้เขาไม่เอาทำเป็นนัก
ฮะ
เลี้ยงไม่ไหว
เหรอแต่เห็นฉันกินข้าวแบบนี้นะ
เออ เออ
โอ้โหฉันกินเยอะเกินเหรอ
โอ้เยอะ
เยอะ <laughs> ตายแล้วฉันก็มีแฟนไม่ได้งั้นนะ
ไม่รู้ดิ
ช่างมันมีไม่ได้ไม่ต้องมีอยู่กับยาย เหรอ
อ๋อ
เออ